คลิปนี้สอนเทคนิคการ steam นมแล้วก็เทลายลาเต้อาร์ตสำหรับลายหัวใจแล้วก็โรเซต้าค่ะ
save
คลิปเอาไว้ได้เลยนะคะ รับรองว่าความรู้แน่น ๆที่เราจะสามารถเทลายลาเต้อาร์ตได้ดีนะคะ
การ
จะต้องเริ่มที่คุณภาพของนมค่ะ นมที่มีคุณภาพที่ดีนะคะ ก็จะมีฟองเล็ก มีความเนียน มีความวาว มีความเทแล้วลื่น เทคนิคในการ steam นมนะคะ ทุกคนก็ดูได้ในคลิปนี้เลยนะคะ คือการทำให้นมหมุนไปในทางเดียวกันค่ะ แล้วก็มีฟองนมที่ไม่มากไปไม่น้อยไปนะคะ อยากให้สอน steam นมที่ละเอียดกว่านี้ก็คอมเมนต์มาค่ะ ส่วนนี้คือลาย basic ที่มุกว่าเทยากที่สุดค่ะทุกคนคือลายโรเซต้าหรือว่าลายใบไม้นะคะทำไมถึงเทยากเพราะว่ามันมีหลายเทคนิคค่ะ มันจะเป็นเทคนิคของการที่เราต้อง wiggle หรือว่าส่ายมือให้เท่ากัน ไปข้างหน้าย้อนกลับมาข้างหลัง ส่วนเทคนิคลาย basic ที่เทง่ายที่สุดคือลายนี้ค่ะ ลายหัวใจ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นก็เทลายหัวใจก่อนเป็นลายแรกนะคะ ก็จะเทง่ายเลยคือเราจะเอามือหย่อนไว้ที่เดิมเลยค่ะ แล้วก็ตัดจบแบบนี้สำหรับคนที่ถามนะคะ ตอนนี้มีคลาสลาเต้อาร์ตและ basic บาริสต้าเปิดอยู่